นี่ก็กัศมาแต่ก็กว่าปีน่าดักิได้เป็นเหิมได้มาเลยอําได้มาเว่ว่าพักนี้นั่งเขียวเป็นยังไงคะเนาะมีช้างมีปนนม่าจูมีถูดเดยบเมื่อไนถูดเดยบได้มาสามเมียวถูดเดยบนี่ไมันด้มีดเบียนสามเมียวมั่อไนเป็นหมักพิษแห้งลอยไก่พิษแห้งโ,งโตเด่นก็คือถูดเดยบเขาหองวังถูดเดยบมันหมู ปาจุอาหารบ้านๆปีนี่มนได้มากกินก็เอาไว้เป็นเปิดโคกันเนาะเพื่อนๆเนะ,นะเดี๋ยวเขาเปิดสะพานก็เจอกันนะล,ล่ะหมอตาคิดเร็เป็นหือเป็นหือเป็นหือมีดังกินนั่งเงียบธรรมชาติธรรมดาธรรมดา